Overview ว่าเราจะต้องเตรียมตัวเกี่ยวกับหัวข้ออะไรบ้าง บทแรกสมบัติต่างๆของสาร เรื่องของการจำแนกสาร สารเนื้อเดียว สารเนื้อผสม สารแขวนลอย คอลลอย สารละลาย สารบริสุทธิ์ สามารถหาอ่านเองได้ ลักษณะของข้อสอบที่ออกเนี่ยให้หนึ่งดาว มันไม่ได้มีความลึกลับซับซ้อนอะไร ถ้าหนูเข้าใจจำได้ มันก็จะสามารถตอบคำถามได้ ในหัวข้อที่สอง เรื่องของโครงสร้างอะตอมให้สามดาวเลย ซึ่งจะมีหัวข้อสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของธาตุ เลขอะตอม เลขมวล นิวตรอน อิเล็กตรอน ไอโซโทปนะคะ และการจัดเรียงอิเล็กตรอน บทถัดไปที่เป็นบทที่พี่ให้สามดาวก็คือพันธะเคมี เป็นบทที่ยิ่งใหญ่พอสมควร สามหัวข้อคือประเภทของพันธะเคมีในสสาร สูตรของสารประกอบระหว่างธาตุ โครงสร้างลิวอิส รูปร่างของโมเลกุล และความสัมพันธ์ระหว่างสมบัติของสารกับรูปร่างโมเลกุล และแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาค สี่ ห้า หกนะบทที่สี่คือของแข็งของเหลวแก๊ส จะให้แค่สองดาวเท่านั้น ถ้าท่องจำเก่งก็สามารถเอาตัวรอดกับบทที่สี่ได้